จังหวัดนนทบุรีได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านการทำสวนผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนนนทบุรี แต่เมื่อปลายปี 2554 เกิดมหาอุทกภัย แม้พื้นที่นครนนท์จะไม่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากปัญหาน้ำท่วม แต่ก็มีบางส่วนได้รับความเสียหายทำลายภูมิทัศน์ด้านการท่องเที่ยวเชิงเกษตร รวมทั้งไม้ผลไม้ประดับต้นไม้ต่างๆ เพราะนอกจากรากจะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมแล้ว ยังมีกาฝากเกาะกินน้ำเลี้ยงจากลำต้นทำให้ต้องยืนต้นตายเป็นจำนวนมาก เทศบาลนครนนทบุรีจึงพยายามเสริมสร้างและฟื้นฟูสิ่งต่างๆ ให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็ว เทศบาลนครนนทบุรีจึงร่วมกับการไฟฟ้านครหลวง และสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรี จัดโครงการกาฝากแลกไข่ โดยมีนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี เป็นประธานเปิดศูนย์รับแลกกาฝาก โดยมุ่งรณรงค์ให้ประชาชน ช่วยกันสอดส่องดูแลต้นไม้ และกำจัดกาฝาก วัชพืชที่เป็นโทษต่อต้นไม้ บริเวณพื้นที่สาธารณะในเขตเทศบาล เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อมด้านการเกษตรของนนทบุรี ซึ่งประชาชนสามารถนำกาฝากมาแลกไข่ไก่ กลับไปปรุงอาหาร โดยนำกาฝาก 3 กิโลกรัม มาแลกไข่ไก่ 1 ฟอง ทั้งนี้นอกจากเปิดศูนย์รับแลกกาฝากแล้ว ยังได้จัดทีมเจ้าหน้าที่ออกตัดแต่งต้นไม้ บริเวณริมถนนและพื้นที่สาธารณะ ซึ่งเมื่อได้กาฝากมาแล้ว ทางสำนักงานการช่างจะทำการย่อยสลายกาฝากทั้งหมดไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพต่อไป การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ของเทศบาลนครนนทบุรี มุ่งหวังปลุกจิตสำนึกคนในพื้นที่ หันมาดูแลต้นไม้ที่อยู่ภายในบริเวณบ้าน พื้นที่สาธารณะ พื้นที่การเกษตร ให้ปลอดจากวัชพืชที่ทำความเสียหายให้กับต้นไม้ เรียกว่าเป็นโครงการร่วมด้วยช่วยกันทั้งสองฝ่าย ช่วยกันสร้างเมืองน่าอยู่ด้วยสองมือเราทุกคนค่ะ